สารวัตรชโดนแล้วนะครับสตง.ให้ออกจากราชการไว้ก่อน หลังพบนะครับขาดราชการเนี่ยเกิน 15 วัน ขณะที่รายงานว่ามีการสั่งนะครับให้สอบเกี่ยวกับเรื่องของการพนันออนไลน์ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้มีคำสั่งให้สารวัตรชเนี่ยที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยเนี่ยให้ออกจากราชการไว้ก่อน แต่ก็ยังอยากจะมีคำถามไปถึงนะครับว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะต้องให้ประชาชนน่ะ ออกมาตั้งคำถามก่อน ต้องให้ประชาชนออกมาแฉก่อน ต้องให้ประชาชนออกมาบอกก่อน ถึงจะทำแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะไม่ได้รู้อะไรเลยเหรอไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้รู้ราวอะไรหรือว่าไม่อะไรเลยทำไมถึงต้องให้รอให้ประชาชนเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เอาข้อมูลออกมาแฉ เอา ไอ้นี่ออกมาแล้วถึงจะลงมือทำมันเป็นเพราะอะไรครับ ถ้าประชาชนเนี่ย ไม่เอาข้อมูลออกมาแฉ ไม่เอาข้อมูลออกมาเปิดเผยเนี่ยก็จะไม่ทำอะไรกันเลยใช่ไหม จะอยู่เฉยๆจะนั่งนิ่งๆรออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่จะโดนเปิดโปงเมื่อไหร่จะโดนแฉ แล้วแบบนี้แหละครับจะให้ประชาชนนะเชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจองค์กรของตำรวจว่าโอเคทำงานตรงไปตรงมาโปร่งใสและชัดเจนได้ยังไง ก็ในเมื่อถ้าประชาชนไม่ตรวจสอบประชาชนไม่ นิ่งเฉย หรือว่าประชาชนไม่รู้ไม่เห็น คุณก็เงียบๆกันไป ซึมๆกันไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอประชาชนออกมาแฉประชาชนออกมาพูดโอ้โหก็ ทำกันทันทีเลย มันเพราะอะไรครับ เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้มันคงไม่ได้เกิดมาแค่วันสองวันนี้แน่นอน มันเกิดมานาน แล้วคุณไม่รู้เลยมั่งเลยครับว่าผู้ใต้บังคับบัญชาคุณอะปฏิบัติตัวยังไงทำตัวยังไงใช้ชีวิตยังไงมีอะไรแบบไหนนะครับ เพราะว่าอะไรครับตำแหน่งเนี่ยแค่นี้แต่มีทรัพย์สินมีรถโอ้โห เบนซ์ ขับ มีปอร์เช่ขับ มีรถหรูๆขับ มีซื้อบ้านราคาหรูๆไปเอาเงินมาจากไหน คุณไม่ทราบกันเหรอคุณไม่รู้เหรอแล้วคุณปิดหูปิดตา พอประชาชนออกมาแฉออกมาว่า ก็หาว่าต่อว่าตำรวจหาว่าตำรวจเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยยอมรับเลยครับ เวลาที่ประชาชนพูดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีหลักฐานไงแต่เดี๋ยวนี้อย่าลืมว่าประชาชนนะมีข้อมูลมีหลักฐาน เยอะแยะมากมาย ล่าสุดก็มีคำสั่งออกมาอย่างนี้ครับ คำสั่งกองโยธาธิการที่ 5/2566 เรื่องให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ ด้วยนะครับพันตำรวจโทวสวัฒน์ บุตรสกุลนะครับตำแหน่งสารวัตรฝ่ายโยธาธิการ 2 กองโยธาธิการนะครับ สังกัดกองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุง รับเงินเดือนระดับนะครับส3ชั้นนะครับ34 32,450 บาท ที่ มีกรณีถูกกล่าวหาว่าทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง จนถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามคำสั่งกองโยธาธิการที่ 4/2566 ลงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ในเรื่องละเว้นหรือนะครับทอดทิ้งหน้าที่ทางราชการโดยไม่มีเหตุอันควร เป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรง หรือละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อกันในคราวเดียวกันเป็นเวลานานเกินกว่า 15 วัน โดยไม่มีเหตุอันควร หรือโดยมีพฤติการ อันแสดงถึงความจงใจไม่ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการ และนะครับมีเหตุให้พักราชการไปตามได้ตามกฎของกตร.ว่าด้วยคำสั่งพักราชการและสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนพ.ศ. 2547 ข้อที่ 3 วงเล็บ 1 คือผู้นั้นถูกตั้งคณะกรรมการสอบ หรือต้องหาว่ากระทำความผิดอาญา หรือถูกฟ้องคดีอาญาในเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตต่อหน้าที่ราชการ หรือเกี่ยวกับความประพฤติหรือปฏิบัติการอันไม่น่าไว้วางใจ และผู้ที่ถูกฟ้องนั้นเป็นพนักงานอัยการ มิได้รับเป็นทนายแก้ต่างให้นะ และผู้มีอำนาจ ดังกล่าวพิจารณาเห็นว่าถ้าให้ผู้นั้นยังคงอยู่หน้าที่ราชการอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ราชการ และได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการสอบสวนพิจารณาที่เป็นเหตุให้สั่งพักราชการนั้นจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็ว ฉะนั้นอาศัยอำนาจมาตรา อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 92 105 131 และ 179 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 ประกอบกฎนะครับกตร.ว่าด้วยการสั่งพักราชการและการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนพ.ศ. 2547 ข้อที่ 8 จึงให้พันตำรวจโทวสวัฒน์บุตรสกุลนะครับสารวัตร ฝ่ายโยธาธิการ2กองโยธาธิการสำนักงานส่งกำลังบำรุงออกจากราชการไว้ก่อนเพื่อรอฟังผลการสอบพิจารณา ทางวินัยทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 เป็นต้นไป อันหนึ่งผู้ที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนตามคำสั่งนี้มีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อนะครับกตร.ให้ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 มาตรา 141 ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่รับทราบคำสั่งและหากประสงค์จะฟ้องโต้แย้งคำสั่งหรือคำวินิจฉัยอุทธรณ์นี้ให้ทำตามคำฟ้องในหนังสือยื่นต่อศาลปกครองหรือส่งมาทางไปรษณีย์ลงทะเบียนไปยังศาลปกครองภายใน 90 วัน นับแต่วันที่ได้รับหนังสือหรือรับทราบคำวินิจฉัยอุทธรณ์หรือภายใน 90 วันนับตั้งแต่พ้นกำหนด 90 วัน นับแต่วันที่ผู้ฟ้องคดีได้มีหนังสือร้องขอทราบผลการวินิจฉัยอุทธรณ์ สั่งณวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 พลตำรวจตรีธงชัยเสรีวัฒนาผู้บังคับการกองโยธาธิการ อันนี้ก็คือมีคำสั่งออกมาแล้วนะครับว่าให้ออกจากราชการไว้ก่อน แต่คำถามคือการที่เขาออกเนี่ยจากราชการเนี่ยหนึ่งก็คือ หยุดจากราชการเนี่ยขาดจากราชการไป15 วันแล้วให้ออกแล้วถ้าเขาพัวพันกับคดีพนันออนไลน์นะครับกับเว็บพนันออนไลน์ คิดเลยว่าเขาจะอยู่ในประเทศให้จับ ป่านนี้ก็คงหลบหนีไปแล้วหรือเปล่าและที่สำคัญอย่างที่ผมตั้งคำถามเนี่ยในฐานะประชาชนเนี่ยผมสงสัยอย่างมากเลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่ป้องปรามการกระทำความผิดกฎหมายต่างๆนานา แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับที่อยู่แท้ๆเนี่ยกระทำความผิดคุณไม่มีเหตุไม่มีมูลไม่มีอะไรจูงใจไม่มีอะไรผิดสังเกตไม่มีอะไรพิรุธไม่มีอะไรเลยเหรอ เพราะการพนันผมคิดว่าเขาคงไม่ได้ทำมาแค่วันสองวันอ่ะเขาน่าจะทำมาเป็นเวลานานแล้วเนี่ย ไม่ได้มีอะไรผิดสังเกตเลยเช่นนะครับมีทรัพย์สินมากเกินเหตุหรือเปล่าทำธุรกิจอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้มีการตรวจสอบกันเลย แล้วเนี่ยก็คือเหมือนกันถ้าวันนี้ผมถามเลยนะครับว่าถ้าคุณชูวิทย์เนี่ยไม่ได้ออกมาเปิดโปงไม่ได้ออกมาแฉไม่ได้ออกมาบอกแบบเนี้ยจะจัดการแบบนี้ไหมหรือนิ่งเฉยหรือเงียบหรือปล่อย สุดท้ายเนี่ยประชาชน ต้องออกมาแบบนี้แหละครับออกมาหาข้อมูล ออกมาจับผิด ออกมาตั้งคำถามออกมาวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่จะทำงานกันแบบนี้เหรอครับ ในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยน่าจะเป็นคนกำกับดูแลสอดส่องนะครับตรวจสอบทุกอย่างไม่ใช่เหรอครับ แล้วทำไมปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดแต่พอมีประชาชนออกมาพูดออกมาแฉประชาชนมีข้อมูลถ้าประชาชนยังไม่มีข้อมูลแค่ตั้งข้อสังเกตก็มาหาว่าประชาชนน่ะ กล่าวหาตำรวจมั่งละประชาชนคิดไม่ดีกับเจ้าหน้าที่มั่งละ ทุกอย่าง แต่ เนี่ยพอประชาชนออกมาแบบเนี้ย นะครับเพราะอะไรอะก็ต้องบอกว่าที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะอะไรครับจำนวนด้วยหลักฐานครับเพราะคุณชูวิทย์บอกแล้วไงครับว่าคุณชูวิทย์ไปถ่ายมาหมดแล้วถูกต้องไหม แสดงว่าคุณไม่ได้ตรวจเลยเหรอครับว่าการที่ไปลงชื่อนะครับปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันไม่ได้มีการลงชื่อปฏิบัติหน้าที่มาแล้วกี่วันเนี่ยไม่รู้เลยเหรอครับ ผมถามหน่อยครับ ขนาดบริษัทใหญ่ๆโอ้โหมีคน นะครับผมไม่แน่ใจว่ากองเนี้ยนะครับมีเจ้าหน้าที่อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่ได้ตรวจสอบเลยนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่มาลงเวลาปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า เพราะผมบอกเลยว่าที่เป็นแบบนี้เหตุผลเพราะคุณชูวิทย์เนี่ยได้ออกมาบอกแล้วว่านะครับให้เวลาแล้วก็มีการไปถ่ายสมุดนะครับถ่ายสมุดลงเวลาปฏิบัติงานแล้วว่าไม่ได้มาเป็นเวลานานแล้ว คำถามคือทำไมต้องให้คุณชูวิทย์ ได้ข้อมูลนี้มาแล้วคุณชูวิทย์เอามาเปิดเผยแล้วพวกคุณถึงทำพวกคุณถึงให้ออกจากราชการ แล้วถ้าวันนี้ถ้าคุณชูวิทย์ไม่ได้เอาออกมาเปิด นะครับคุณชูวิทย์ไม่รู้ เรื่องนี้ก็เป็นไงครับเงียบสนิทหรือไม่มีอะไร นี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนอย่างพวกผมอะ ข้องใจมากว่าพวกท่านทำอะไรกัน เป็นอะไรกัน วันนี้ถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปทำนะก็ยังไม่เท่าไหร่อันนี้เจ้าหน้าที่ทำเองแต่พวกคุณกลับไม่รู้และคนถามว่าขนาดเจ้าหน้าที่ทำกันเองคุณยังไม่รู้ แล้วคุณจะไปรู้ที่อื่นได้ยังไง ฝากเอาไว้นะครับ วันนี้นะครับอย่าต้องให้ประชาชนอย่างพวกผมเนี่ยจริงๆประชาชนอย่างพวกผมเนี่ย ต้องคอยดูสิครับว่าเฮ้ยวันนี้เจ้าหน้าที่ทำหน้างานนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้วันนี้ทุกวันนี้ประชาชนต้องมาไงครับเฮ้ยทำงานสิทำงานสิทำงานสิเอานี่ข้อมูลมาให้ไปร้องต้องไปร้องที่นั่นต้องไปร้องที่นี่ต้องไปร้องตรงนั้นต้องไปร้องตรงนี้ภาคประชาชนต้องเอาเอกสารหลักฐานหอบเอกสารหลักฐานไปร้องที่นั่นไปร้องที่นี่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำงาน ถ้าไม่ร้องทำงานกันไม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่ร้องทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม นี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนผมคิดว่าประชาชนหลายๆคนอยากพูดแต่ไม่กล้าพูด ฝากเอาไว้นะครับท่าน ถ้าวันนี้ท่านจะจัดการนะครับเรื่องของ สิ่งผิดกฎหมายทั้งหมดเนี่ย จัดการสิ่งผิดกฎหมายอะในองค์กรท่านให้เรียบร้อยก่อน เพื่อจะให้จะได้ประชาชนเขาจะได้พูดได้เต็มปากโอ้โหเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมาแล้วคุ้มค่าเงินเดือนจากภาษีที่เขาจ่ายไป ฝากไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ